ทำใหม่ละ
เหรอ
เขาหน้าจอยเลยครู
หน้าหน้ายาก
ว่ายังไงจ๊ะทำถึงไหนแล้ว
เออแกบอกระบายได้ก็
พี่โฟเข้าฟัง
ครูแล้วเมื่อวานทักไปครูอ่านนะแต่ครูไม่ตอบอ่ะ
คนนี้ยังไม่รู้ชื่อค่ะ อันนั้นเด็กหญิงโน้ตค่ะ
อันนี้เด็กหญิงโมจิ
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
สั่งว่าค่ะ
ดูเขาต่อครูนะคะ
กลัวอะไร
เขาทำ mind mapping นะคะ เรื่องมหาเวสสันดรชาดกกันมัดสี
สวยเหมือนคนทำเลยค่ะมึงวาดรูปอะไรดีวะ
ค่ะ อันนี้ลายมือใครอะ
ลายมือหนู
ข้าวฟ่างค่ะ
เอาข้าวฟางข้าวฟางก็ลายมือสวยตัว
เอาก็วันนั้นมันก็เอามาให้ครูดูแล้วไง
เออ แล้วทำไมตอนที่ให้ครูดูทำไมลายมือมันไม่แบบนี้
เอาอันนั้นสมุดเนาะ
เออ เพราะฉะนั้นทำในเล่มเล็กก็ลายมือนี้นะคะ
ผมวาดรูปอะไร
อ่าที่เหลือ เป็นตาได้นำเสนอข้ามหน้าไหมจ๊ะอุ้ยพร้อมกันเลยค่ะ ได้หรือไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะครูเพราะว่ามันต้องสวยงามมาก
โอ้มันเป็นงานละเอียดมันตั้งสิบคะแนนพวกหนูต้องทำให้ดีค่ะ โอ้
สรุปพอไปนำเสนอสวยเลย
อ่าไปเราไปดูข้างนอกกันค่ะ ข้างนอกก็มีนะคะ เป็นยังไงข้างนอก พร้อมนำเสนอข้ามหน้าไหมคะ พร้อมๆกันเลยว่าไม่ค่ะ จะนำเสนอได้วันไหนจ๊ะ อาทิตย์หน้า สองอาทิตย์เลยเหรอทำไมมันจะต้องทำนานขนาดนั้นล่ะคะ มันสิบคะแนนต้องทำให้ดีว่าอย่างนั้นค่ะ โอ้แต่ละกลุ่มก็ไม่ยอมเลยนะคะ แต่ละกลุ่มเขาจะไม่ยอมกันเลยค่ะ เนี่ยลายมือสวยมากเลยอ่ะ ไหนลายมือใครนะลูกอ๋อลายมือคนนี้ ชื่ออะไรนะคะ
นัชชูตา
อ๋อคุณรู้จักแล้วเมื่อก่อนเราอยู่ห้องหนึ่งใช่ไหม ตอนเรียนอยู่มต้นเขาอยู่ห้องหนึ่งค่ะ ว้าวดูลายมือสิหนูได้ไปคัดลายมือไหมเอ่ย
เคยคัดตอนประถมค่ะ แล้วก็ ครูได้เด็กไปเลยหนึ่ง
ได้เด็กอะไรลูกทำเล่มเล็กเหรอคะ ได้แล้วค่ะ
ไม่ครูครูไม่เอาหรอกไม่มี
อ่านั่นก็กำลังค้นอยู่นะคะ สาวสวยของเรา นั่นก็ลายมือสวยนะคะ สวยทุกกลุ่มเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนนำเสนออีกทีนะคะ เด็กๆทำสวยแล้วต้องนำเสนอดีๆนะลูก ให้มันคุ้มกับความสวยงามที่เราทำมา อารมณ์ดีตลอดค่ะ เจอกันใน YouTube นะจ๊ะ